ไดโน่คิดถึงพวกเราไหม
ค่ะ
เอ๊ะ
คิดถึงใครที่สุดลูกคิดถึงคนไหนลูกเดินไปชี้เลยชี้เลย
คิดดีๆคิดดีๆเลือกลูกหนูต้องเลือก
รักนาง รักนางชี้เหมือนกลัวโดนกัด ชี้แล้วไปเลยอะฮะ
เออรู้ไหมคนนี้ชื่ออะไรทางซ้ายมือชื่อพี่อะไรครับ
พี่เสนาหอย
เออ
ตำแหน่งเต็ม เสนาหอย
รู้รู้เขารู้เขารู้
โตขึ้นไดโน่อยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นผู้ใหญ่ครับ
ผมถามอะไรผิดหรือเปล่า ผมถามอะไรผิดหรือเปล่า
เออไม่รู้เรื่อง
จริงๆน้องเขาตอบถูก
ครับ
ไดโน่ควรจะโตขึ้นแล้วเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่โตขึ้นมาแล้วเป็นเด็กเหมือนหอยเนี่ยนะครับไม่ควรไม่ควร
ไดโน่ไดโน่
อยากเป็นผู้ใหญ่
แล้วแล้วพอเป็นผู้ใหญ่แล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นคนดีครับ
อยากเป็นคนดี
สุดยอดอาจจะถามไม่ไม่ครบ
โอเคโอเคถามใหม่ถามใหม่
อยากเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนดีแล้วอยากทำอาชีพอาชีพเอออาชีพ
อาหารครับ
เออ
ทำอาหาร
อาหาร
ทำ
ทำเป็นทหาร
ทหารหรืออาหารลูก
อาหาร
ทหาร
อ๋ออยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหาร
ทำไมถึงอยากเป็นทหาร
โตขึ้นแล้วทำทำแล้วก็กิน
โตขึ้นทำทำแล้วก็กินผมว่าอาหาร เออผมว่าอาหาร
พวกเรามีปัญหาเรื่องการฟังอย่าอย่าโทษน้องอย่าโทษน้อง
เป็นเชฟ